วันนี้เรามีวิกฤตคนตกงาน เจ็ดแสน คน ท่านมีงบประมาณดูแลพอเขาเพียงพอไหม เรายังเป็นหนี้ชาวนาอยู่ที่ยังไม่ได้จ่ายเข้ารายละหมื่น ยังเป็นหนี้ชาวนาอยู่ที่บอกขอให้ไม่ไม่เผาฟางเพื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า จะได้ ทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครได้รับนะครับ สิ่งที่ห่วงก็คือว่าการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญนั้น ได้ดูถึงความคุ้มค่า ความจำเป็นความเร่งด่วนของประเทศไหม ได้ตอบโจทย์ประชาชนไหมว่าวันนี้ประชาชนห่วงอะไร งบประมาณอันนี้จะตอบโจทย์เขาว่า ได้ดูเรื่องความจำเป็นความเร่งด่วนไหม เช่น ตึกที่พูดมานี้ สามพันแปดร้อย ล้าน ไม่ควรปรับลดด้วยซ้ำ อาจจะควรจะชะลอไป หนึ่งถึงสอง ปี เพราะว่าเรามีเงินกู้สูงถึง แปดแสน ล้านบาท พื้นที่ที่ฟังกันพิการวิสามัญเสียงข้างน้อยมาแล้วก็รับราชการเพียงแค่ พันคน แต่พื้นที่เพิ่มขึ้นถึงสามเท่า ทั้งหมดเนี้ย ก็จะบอกได้ว่าสมมติฐาน วิธีการวิธีคิด ของคณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเนี่ยได้ใช้มือใครยาวสาวได้สาวเอา ชาวบ้านนั้นมือสั้นไปไม่ถึงหรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะได้ฟังคำตอบจากคณะกรรมาธิการครับว่าสิ่งที่ผมถามเนี่ยถ้าท่านตอบได้หมด ผมก็เชื่อว่าผมจะลงคะแนนได้ด้วยความสบายใจ แต่ว่าหลายคนเห็นแล้วครับว่าการใช้เงินแบบเศรษฐีโดยไม่มีประเมินผลเลยนี่เป็นสิ่งที่อันตรายครับท่านประธานครับ